จุดหมายของเราในวันนี้คือไปเที่ยวชมเมือง Silverton เมืองที่เคยรุ่งเรืองในการทำเหมืองแร่ เราใช้เส้นทางหลวงล้านดอลลาร์ หรือชื่อทางการเรียกว่า Million Dollar Highway ซึ่งถูกสร้างในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เชื่อมต่อระหว่างเมืองดูรังโกและอูเล่ จนนำไปสู่เมือง Silverton จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ เป็นหนึ่งในเส้นทางที่สวยงามที่สุดที่สามารถพบได้ในสหรัฐอเมริกา แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเส้นทางที่สวยงามที่สุดเส้นทางหนึ่งในการขับรถ แต่ก็เป็นเส้นทางที่อันตรายเช่นกัน เพราะทางหลวงสายนี้มีความคดเคี้ยว มีหน้าผาสูงชัน และเลนถนนแคบๆที่ไม่มีรั้วกั้น ไม่มีไหล่ทาง เรากำลังขับรถไปตามขอบหน้าผา ดังนั้นเราต้องใช้ความระมัดระวังในระหว่างการขับรถที่น่าตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจตลอดเส้นทาง เราออกเดินทางก่อนที่พายุหิมะจะถล่มเพียงหนึ่งวัน ในฤดูหนาวของทุกๆปี ทางหลวงสายนี้จะปกคลุมไปด้วยหิมะที่มีความหนาสูงกว่า สามร้อย นิ้ว เราควรตรวจสอบพยากรณ์อากาศก่อนออกเดินทาง บางครั้งถนนอาจปิดลงในนาทีสุดท้าย เนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้าย หรือหินสไลด์กีดขวางบนถนน จนไม่สามารถสัญจรได้ ภาพทิวทัศน์อันกว้างใหญ่ของภูเขาที่มีคราบแร่ มีรูปทรงไขว้ไปไขว้มา สูงต่ำลดหลั่นตลอดเส้นทาง ปฏิเสธไม่ได้ถึงความงดงามของธรรมชาติที่ตั้งตระหง่าตรงหน้า จนทำให้เราลืมความหวาดกลัวของทางหลวงสาย นี้
We come back same way, right?
ทำไมถึงเรียกว่า Million Dollar Highway มีข้อสันนิษฐานถึงที่มาของชื่อแตกต่างกันไป บางก็กล่าวว่าเกิดจากงบประมาณในการก่อสร้าง ใช้ประมาณล้านดอลลาร์ต่อไมล์ บางก็อ้างถึงประสบการณ์ของผู้ที่เดินทางบนถนนสายนี้ ที่เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ เพราะถนนมีความคดเคี้ยว เกาะติดกับภูเขาและสูงชัน จนถึงขั้นเอ่ยปากว่า จ้างล้านเหรียญก็จะไม่เดินทางกลับมาที่นี่อีก
Look at this. I mean, just he's still next to me. I can see his shadow. Look. See, going around these turns and everything would be different in a Mini Cooper. You know what I mean?
<laughs>
But in a big truck, no.
Don't complain my Mini Cooper.
Oh, no.
มีคนกล่าวไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้มาเยือนครั้งแรกหรือเคยมาเยือนหลายครั้งที่ Silverton Colorado ที่นี่คงเป็นสถานที่ที่คุณจะเพลิดเพลินไปอีกครั้งแล้วครั้งเล่า เมือง Silverton เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งชาติ america ตั้งอยู่ห่างจากดูรังโกไปทางเหนือไม่เกิน ห้าสิบ ไมล์ เป็นเมืองเหมืองแร่ที่ซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขาซานฮัวที่ยังคงมีเสน่ห์ ที่เกิดขึ้นเมื่อเริ่มต้นในปี หนึ่งพันแปดร้อย มีประชากรอาศัยประมาณ หนึ่งพัน คน รากเหง้าของเมืองอาจมาจากการทำเหมืองแร่ แต่วันนี้การดึงดูดส่วนใหญ่มาจากการท่องเที่ยวเชิงผจญภัยและมรดกทางวัฒนธรรม ยังคงรักษาเสน่ห์แบบดั้งเดิมไว้อย่างแท้จริง ประวัติศาสตร์ของเมือง Silverton เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ จากนักสำรวจที่เริ่มสำรวจพื้นที่บนภูเขา และพบทั้งทองคำและแร่เงิน ในพื้นที่ที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ ปาร์เกอร์พาร์ค มันคือหัวใจของเทือกเขาซานฮัว หลังจากสงครามกลางเมือง คนงานได้กลับมา และตั้งเมือง Silverton ให้เป็นเมืองที่ถูกกฎหมายในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ หลังจากข้อตกลงสนธิสัญญาบรูนอน บังคับให้ชาวอินเดียแดงเผ่ายูออกจากพื้นที่ เมืองนี้ดึงดูดคนงานไปยังค่ายขุดแร่ต่างๆเป็นเวลาหลายปี Silverton ในวันนี้ หลังจากที่เมืองยุติการทำเหมืองแร่ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้ เก้าสิบ เนื่องจากความต้องการทองคำและเงินลดลง ในขณะที่ยังคงมีทองคำและแร่เงินเหลืออยู่ก็ตาม สิ่งที่ทำให้เมือง Silverton มีเสน่ห์ในปัจจุบัน คือกิจกรรมสันทนาการกลางแจ้งมากมาย โดยรวมแล้วเมือง Silverton มีพื้นที่เพียง ศูนย์จุดแปด ตารางไมล์ อาจเป็นเมืองเล็กๆบนภูเขา แต่ก็เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ เคยเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของเหมืองแร่ในทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มีอาคารยุควิกตอเรียให้เห็นมากมายบนท้องถนน มีสถานีรถไฟเก่าแก่ และเหมืองร้าง หากคุณสนใจประวัติศาสตร์ของอเมริกาตะวันตกในช่วงปลายทศวรรษที่ สิบแปด ที่นี่เป็นอีกหนึ่งแหล่งความรู้ ในขณะที่เพลิดเพลินท่ามกลางอาคารเก่าแก่ยุควิกตอเรียบนถนนสายหลัก เบื้องหลังก็จะเห็นวิวภูเขาอันงดงาม และได้ชมอาคารที่ใหญ่และมีอายุเก่าแก่ที่สุดในเมือง นั่นคือ The Grand Imperial Hotel and Saloon สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ว่าการประจำเมือง และเป็นที่ตั้งของที่ทำการไปรษณีย์ ธนาคาร สำนักงานเหมืองแร่ ที่ทำงานของแพทย์ ที่ทำการหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น Silverton และร้านค้า แต่หลังจากธุรกิจการทำเหมืองแร่ยุติลง อาคารหลังนี้จึงเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย กลายมาดำเนินธุรกิจโรงแรมแทน เราเดินเล่นบนถนนสายเบล ในอดีตขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งโสเภณี ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยบาร์ แหล่งมั่วสุมทางการพนัน ที่พบปะของแรงงานที่มาขุดแร่ ปัจจุบันนี้ถนนสายนี้เงียบสงบ แม้ว่าอาคารเก่าๆจะยังคงตั้งตระหง่านอยู่ การเดินทางไปตามเส้นทางเหล่านี้เป็นอีกโอกาสหนึ่งในการสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ เราสามารถเดินทางโดยรถยนต์ และการนั่งรถไฟสายประวัติศาสตร์ที่ชื่อ ดูรังโก Silverton ด้วยรถไฟจักรไอน้ำ หากใครได้เดินทางไปดูรังโก อย่าพลาดไปยังเมือง Silverton เมืองบนภูเขาที่แปลกตาแห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นเมืองแห่งความทรงจำในอดีต และมีกิจกรรมสนุกๆมากมายสำหรับนักท่องเที่ยวทุกวัย เป็นประสบการณ์ป่าตะวันตกที่แท้จริงสำหรับทุกคนที่มาเยี่ยมชม
Gave. It really hurts me to get through all this pain. And I've got no one to blame. I'm moving on now to find someone who can treat me like I'm somebody too.
You're gonna thought that was a
He'll be nothing like you. And just one more thing before I let you go. Oh, I want you to know.